ข่อยเฮ็ดน้ำข่อยก็น้อยใจคือกันนะ ลูกพี่น้อง
อ่ะ
ข่อยก็เปื้อนเพื่อนนอนหรอกแม่
ยัง
แม่เอ้ย
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ วันนี้มาพบมาพ้อกับช่องแม่น้องเปลอีกแล้วเนาะ วันนี้แม่น้องเปลว่าสิพาเอเวลกับเปลมาดิ้นเนาะ ขึ้นไปเล่นนำป้าจอยเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ สบายดีเด้อลูก
สบายดี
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 <laughs> ตอนนี้เฮาก็นั่งรถ <laughs> บ่แม่นรถไอ้มอเตอร์ไซค์นะพ่อแม่พี่น้อง เฮานั่งรถจักรยานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักรยานไอ้เอื้อยฮักไอ้เพิ่นซื้อให้เนาะ เอื้อยฮักอยู่นอร์เวย์เนาะ เพิ่นซื้อให้แล้วก็ได้ใช้ทั้งแม่ทั้งลูกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่แม่นว่าสิได้ใช้แต่ไอ้น้องเปลวเลย แม่ก็ได้ใช้นำเนาะ ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปหาไปชมกันเลยเนาะ ไป บึน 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 บึน
แม่
เอ๊ะ
ไปทางไหนอ่ะ
แล้วนี่
ทางนี้
เออ
เออ แม่
โดย
ไปเฮือนป้าจอยบ่
ไปเฮือนป้าจอย
แม่
โดย
จะบอกไปทางนี้บ่
ไปทางนี้แน่เนาะ เนาะ โอ้ยพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสต็อปรถกันเนาะ เพราะว่า <laughs> เฮาขี่จักรยานเนาะ ให้พี่น้อง มันสิแบบว่า <laughs> เงือกงักได้สิล้มกันเนาะ โอเค พ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้แม่น้องเปลวก็มาฮอดเฮือนป้าจอยเรียบร้อยแล้วเนาะ ป้าเด้อ มาบัดนี้รถ หนทางเพิ่นก็เปลี่ยนหน่อยนึงเนาะ พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ทางเข้าเฮือนเข้าซานเพิ่นเนาะ เบิ่งเอานำกันเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ฝนตก ฝนตกสองสามมื้อ น้ำออกบ่อบ่ อยู่นี่คือว่านี่ได้ฝนตกบ่ คือน้ำไหลลงมา เปื้อนคือเก่าเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ทางเฮือนป้าจอยเนาะ แบบนี้อีกฝั่งนี่เฮ็ดหัวนี่ก็สีขาวไหลว่าเนาะ ทางเนาะ อ้าว หลงเฮือนป้าจอยแล้วนี่
นี่แหละเฮือนป้าจอย
เฮ็ดหน้าบ้านใหม่บ่นี่ เออ เพิ่นเฮ็ดหน้าบ้านใหม่
ไอ้บ่เฮ็ดหน้าบ้านใหม่ เพิ่นทุบถิ่มแล้วนะ
เพิ่นทุบถิ่มบ่
คนอื่นเฮ็ดเนาะ นี่ทุบถิ่ม
เออ เนาะ หั่น บล็อกหยังซะนี่ บล็อกหยังนี่
บล็อกอันนี้
เออ
ขี้ดินนะว่านี่
เออ บล็อกขี้ดินบ่ <laughs> นี่เนาะ ของสาวทองบ่นี่นะ
ของป้าจ้อยน่ะบ่มีวี่แววดอก
อ้าว สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เจ้าเป็นแม่ค้าว่ามายังไง
เนาะ มาฮอดพี่จงใจ
จักได้กิน
เดี๋ยว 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 จงใส่น้ำกระปุ้นป้าจอยนี่
ได้กิน
ฮอดเฮือนแม่น้องเปลว
แม่น คือหอมกุมพรวดว่าแท้เนาะ
แม่ ลมใต้ได้พี่น้อง ก็จะไม่ขึ้นฮอดเฮือนแม่น้อง
เพิ่นได้ ลมมันขึ้นพุ่นเนาะ
โดย
เออ ขายบ่แพงบ่ ถ้วย 15 ติ
ถ้วย 15
แล้วลงมา ลงมาซิมมึงเนาะ แต่ก็เม่นให้แน่ว่า
เออ
จังได๋ผ่านอยู่บ่ สีมือป้าจอยกับสาวทองเนาะ
ว่าเนาะ
นี่ก็เฮ็ดชุดสีมือแหละได้
แต่ว่าเคยกินสีมือสาวทองเนาะ บ่พลาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่พลาดนี่คือ
แซ่บคือเก่าหั่นล่ะ
ถ้าเจ้าว่าแซ่บ
ว่าได้สาวทองเฮ็ดหยังก็แซ่บให้พี่น้องตำบักหุ่งก็ยังแซ่บ
มาเบิ่งมาเบิ่ง อันนี้เดี๋ยวข่อยว่าข่อยสิไปซื้อเลือด
ข้างในให้พี่น้อง
ยัง
มาใส่
ทันน่ะครบเดี๋ยวสิซื้อเลือดมาใส่เอา ก่อนเลือดนะ
คนบ่คนบ่
มีอย่างน้อนี่เนาะคือเฮ็ดแบบเต็มหม้อเต็มถังแท้นี่
โอ้ โอ้ย
จะแบบสิใบขรองจะพ้องยะ
บ่ สาวทอง
ว่าหยอกซื้อได้พี่น้องว่าหยอก
คิดว่าสิไหวขลองมื้ออื่นนี่นะเนาะคือว่าบอกข่อยกับท่านหันแท้ว่ะ
ว่าหยอกซื้อ
ไหวก็เพลอ
ไหวกับคนที่เจ้าจีบไปแหล้วเนาะ
ว่าหยอกซื้อ
เอาให้ไปจอยเลย ไปจอย อ๋อ ไปที่ยกเขาไปไว้ไหนบัด
ใบในเพิ่นบัดนี่
เพราะว่าตั้งแต่แบบได้เข้าไปหันไปหนีมันยากเลยยันมากิน
ยันมานะ
แม่นอยู่
โจมไปไว้หน้าบื้นน่ะโจมออกมาอุ่น หาไปจอยโจมกันเนาะ
ขังไว้
น่ะพอพี่น้องเพิ่นเฮ็ด
ขังไว้ก่อน
อันซีมกับแบงมันหายแล้ว
น้ำกับปุ่นหอมหอม
มาแม่นมาโจมหมอนี่เมียบ่เสียนะพี่น้องอ่ะแบงกันอยู่เนาะ
โยมนี้แล้วแล้ว
ได้กินหลายวะ
โอ้ยจะกินอะไรจ้า
ได้กินหลายได้เมียมาเสียงเด้
เพื่อนจะตั้งบาทยังดีเลย ตาเขายังอิ่มอยู่
ว่าส่วนมากคนเฮ็ดนี่สิอิ่มเนาะ
ว่าเขายังไม่ได้กินอย่างไรกินแต่ข้าวเช้ากินมื้อหั่น
แม่น
ยังอิ่ม
หอมตวดตวด
อันนี้เพิ่นยังสิไปซื้อเลือดมาใส่ กินได้บ่ข่อยสิ
เอ
ซีมเลยเนาะซีมเลยเนาะ
อ ชิมได้ได้เนาะมาฮอดมาถึงแน่
ซีมซีม มาแหละบ่ต้องพลาดสีมือป้าจอยกับสาวทอง
เจ้าบ่
แม่น
ถ้าว่าบ่ได้กินเนี่ยแสดงว่ามา
กินกะหล่ำเนาะเจ้า
พ่อข่อยบ่ได้กินขนม
บ่ฮอด
กินแต่ข้าวปุ้น
แม่น แหม่สาวทองยังจำได้อยู่ให้พี่น้องเอ้ยใส่ใจอยู่
เดี๋ยวเมียบ่เสียงชิมก่อน
โดยว่าสิผ่านบ่เนาะ
แม่น
แต่ป้าจอยนี่ว่าโอเคแล้วเพราะว่า
แซ่บแล้วล่ะแซ่บแล้วล่ะ
เยอะใส่กันแล้วเนาะ
เจ้าของพากันเฮ็ดอยู่มุกมุ่นเลย
อีก ในตู้
เฮ็ดขายก็ได้ได้สิมือน่ะ
แซ่บอยู่ได้สำหรับข่อยนะ
พอระเบิด
แม่น
เครื่องแน่นๆได้แต่นี่นะ
เครื่องลายเนาะ
หม้อนี่นะก็ต่ำกว่า2 ท่านปกตินะ
เอ อเตรียมไว้มื้ออื่นบ่
เฮ็ดอยู่ที่แล้วนะเจ้าไม่ได้กินนะหัวที่แล้วนะ
เตรียมไว้มื้ออื่นเช้าบ่เออซุมเจ้าก็ไปบ่
โดย จักจังหวะ
บ่พลาดหรอกเนาะเจ้ามือนี่
สิบ่ไปได้จังได มื้ออื่นเจ้าไปบ่
จักข่อยล่ะเจ้าสิบ่ได้ดอก
ไปขายน้ำเถอะไปขายน้ำหวานช่วยแน่เจ้ากะ
อยากไปซอยอยู่
มีทั้งน้ำหวานมีทั้งตำมังหุ่งแล้วกะ
เออหลายเดี๋ยวเนาะ
มีขนมจีนเนาะ
ข่อยก็อยากไปซอยอยู่หายากข่อยล่ะ
เมียบ่เสียงซิมบัด
ขอบใจหลายๆ
ยังบ่ได้มีเลือดมีหยังเพราะว่าเฮายังบ่ได้ไปซื้อ
มีแต่น้ำนั่นก็แซ่บ
แม่น
บอกบ่ได้ให้เรากินดอกให้เราซิมซื้อว่าดา
ให้ซิมให้ซิม
ซี
ปาก
บ่แน่พี่น้อง
มแล้วก็ว่าบ่
ให้ซิมนะบ่แน่
ดาปากไง ลองดูฮะ
ขาดกระปุก
แต่เนาะลองกันเนาะ
โดย
โอ้
ลองดู
ยบ่แน่เพิ่นให้ซิมให้พี่น้องกินบ่ลูก
มืด
มืดเนาะ
มืด
มืด
แม่นแต่ซิม
กล้องเจ้าบ่ได้เอาสีขึ้นบ่เอาแสงขึ้นบ่
บ่มืดบ่
เอ้ยเจ้านี่เนาะตั้งประหยัดแบตเนาะ
เออมาไปทางไกลแล้ว
ข่อยได้ยินข่าวว่าเจ้าไปซื้อหยังมื้อเช้านี่เจ้าก็ไปบ่ข่อยคือบ่เห็นเจ้า
ว้าจะข่าวจะคือไวแท้
ว้าว
ข่อยเห็นนะ
บ่
ข่าวข่อยคือจรวดนี่ <laughs>
เจ้าจักชั้น
ว่าหลายท่านเนาะ สองท่านนี่แหละ
โอ้ เนาะ ทันสมัยเนาะเจ้านี่ โอ้ เดี๋ยวเฮ็ดให้ลูกกินเนาะ เป็นได
แซ่บอยู่
แซ่บบ่ เออ
ฝีมือสาวทอง
มีถ้วย ถ้วยก็มีลูก นี่นะจานเจิญเนาะ พูดไปเอานำแม่จ้อยพู้นไว้
เอาบ่ ไผสิเอา น้องเปลวไปดิ้นบ่ หรือไผสิเอา
ใส่ผักอยู่บ่ลูก
แม่
เพิ่นจะกินนำแม่ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นมักญาติกัน มันจังแซ่บเพิ่นว่า
บ่แม่นว่าป้าจ้อยบ่ให้ ลูกบ่อยาก
กินนำแม่เลยติ
น้ำแข็งบ่ ใส่อีกบ่
พอดีแล้ว
เป็นไดอันเรื่องเค็มเรื่องจาง
ข้อยว่าพอดีเลยได้
คอมเมนต์เนาะ สาวจ้อย เป็นได
เป็นไดจ้ะนะ
ต้องถามแม่
คนกินนะ คนกิน
ว่าพอดีเลย
พอดีบ่
บ่ได้กินจางบ่ได้
แซ่บบ่สาวจ้อย
ว่าเรื่องนี้ก็ซิมมันก็ เพิ่นถามกันจะแซ่บอยู่ เฮาก็ลองซิมกัน เฮาเป็นผู้ซิม
แซ่บแล้ว
เป็นได
โอเคแล้ว
ฝีมือสาว
ระวังเด้อลูกเอ้ย ตกเตาแล้ว
ก็ได้เจ้า
โอเคได้เพื่อใส่
บ่
เป็นแม่ค้าก็ได้เจ้าน่ะ
บ่
เฮ็ดหยังก็แซ่บ
ให้เป็นแม่ค้าเฮ็ดหยังก็แซ่บ
ข่อยเฮ็ดนำข่อยก็น้อยใจคือกันนะ พี่ลูกพี่น้อง
อ่ะ
ข่อยก็เปื้อนเปื้อนนอนหรอกเนี่ย
ยัง เจ้าก็อยากเป็นแม่บ่เจ้าก็ได้
ก็แซ่บคือกัน
เนาะ
มันไปไหนได้นี่
ย่องกับสาวทอง เออ ย่องกับสาวทองดี
เจ้าก็อยากเป็นแม่ค้า มันข่อย
เจ้าเป็นแม่ครัว เจ้าว่าบ่ใช่คือสาวทองเนาะ
อ้าว ก็ข่อยบ่มี แต่คนมันบ่มี
ว่าข่อยเพิ่งมาใส่ข่อยกะ มันเปื้อนแล้วนะ เปื้อนแล้ว
อันนี้แบบเปื้อนเปื้อนตัวเอง
ซื้อเนาะ
ผู้ซอยมันก็เริ่มบ่มีอันนี้
เออ ก็ซ้ำไอ้ โดย ก็ว่าแต่สาวทองได้บัดนี้เนาะ โอ้ แซ่บเนาะ เออ แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
วางก่อนเนาะ เดี๋ยวเฮาไปหาหม่องนั่งกินหม่องสบายๆ นะ
ผู้น้านั่งโต๊ะผู้
พี่โต๊ะพี่
แม่น
ไปเลย
แล้วนั่งแล้วฝากว่าอยู่นี่ล่ะ
หั่นน่ะ โอ้ แซ่บอีหลีบ่ แซ่บอยู่บ่
เอาความจริง
<laughs> เอาความจริง เป็นไดแซ่บ พอดีอันนี้ก็คนท้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นมาเล่น เพิ่นท้อง เพิ่นมาเล่น
เฮ็ดเวียกเนาะ มา
นะ เพิ่นมาเผาคุณสามีเพิ่น
อ่ะ นั่งอ่ะ
ก็ได้ให้เพิ่นกิน
ไอ้สาวบี้มันก็ชวนอยู่บ้าน
อ๋อ
เพิ่นจะอ้วก
โอ้ เพิ่นนั่นเนาะ เพิ่นแพ้ท้องพ่อแม่พี่น้อง
ขึ้นใส่
สาวบุญมีเพิ่นแพ้ท้อง
นั่งอยู่นอนอยู่เฮือนแม่เฒ่าหั่น
อ๋อ เพิ่นอยู่หั่น อยู่หั่นบ่ บ่ได้แบ่ง
อยู่หั่นวินหัว
บ่ได้แบ่งเมื่อให้เพิ่นกินเนาะ
เบิดได้สำนวนถุงนะ
เอาถุงมานั่นนะ
ชุดหนึ่งเด้อ
ให้สาวนางเอกบอลี่ สาวบุญมีเนาะ คนกำลังท้องกำลังใส่พ่อแม่พี่น้อง
กินได้แต่เส้น
อ๋อ ผักได้เพิ่นกินได้อยู่บ่ผักนี่ แม่น อ๋อ ย่านว่าย่านบ่กินคือเจ้า
ผักนี่เพิ่นกิน
กินอยู่ กินอยู่ เห็นนึกว่าย่านว่าเพิ่นกินบ่ได้คือเจ้า เห็นเป็นเอื้อยเป็นน้องกัน ย่านกินบ่คือกันเนาะ บ่ ถ้าใส่กะหล่ำย่านเราบ่กิน เพราะว่าเรา
เดี๋ยวพ่อน้องเปียสิให้หัว
จัดให้เมียบอดี้ก่อนพี่น้อง
จัดให้เพิ่นชุดหนึงเนาะคนท้องคนใส่พ่อแม่พี่น้อง
จัดให้คนท้อง
เพิ่นมาแต่เพิ่นแพ้ท้อง
ไข่สาวเท่าเป็นมือกล้องเลย
บ่ สรุปแล้วอันข่อยได้มาถ่ายคลิปเจ้าอันนี้นะ <laughs> บ่ได้แม่นเจ้าได้มาถ่ายนี่ เจ้ามากินให้ข่อยถ่ายคลิปอันนี้
แม่นแม่นโอ้ยถือต้อง
ติดลิขสิทธิ์สาวทองเลยนี่
เอออย่าโลดเจ้ามาแบ่งข่อยโลดคนครึ่งแบ่งครึ่งโลดเจ้า แม่น
แน่เนาะน่ะลูกก็อยากได้ล่ะ
แบบนี้ต้องแบ่งครึ่งได้นี่ ลูกกะต้องกินถ้วยเดียวกันอีกได้
เนาะ
ลูกเพิ่นก็ได้
อันนี้ก็มากินข้าวปุ้นได้นี่แก ถึงปากเลยได้นี่ของหมักเลย
ของมัก
แม่น
น้องนี่ได้ค่ะน้องหยังน้อง
น้องเปลว
น้องเปลวกินบ่นางคนละถ้วยเราเป็นหยัง
ถ้วยเดียวก็ได้หรอกนั่นน่ะ
เพิ่นมักกินถ้วยเดียวกัน
แม่นเพิ่นแบบยันว่าสาวทองเพิ่นท่านนั่ง
เข้าใจข่อยอยู่ซะเนาะเจ้า
ยันท่านนั่งยันยาวยันใหญ่ท่านนั่งเนาะ
สัญญาขี้ขันล่างเพิ่นว่าพ่อแม่พี่น้อง
ไม่ใช่ลูกชาย
ยันยาเจ้าข้าล่างถ้วยบ่ลูก
ตักสิได้ลูกชายเพิ่นก็
ยันยาเจ้าข้าล่างถ้วยบ่
เดี๋ยวพูดลาไปเดี๋ยวจังซื้อมาอีกจักโลจักใดเนาะ
เดี๋ยวสต็อปไว้ก่อนก็ได้สาวทองเลย
เนี่ยวันนี้แซ่บไป
โอ้แซ่บเว้ยพี่น้องเลยแซ่บแซ่บยังน้อยหนึ่งน่ะไม่ป้อนลูกอยู่น่ะ ไปใส่ต่อบัดนี้
โอ้ยสะท้องเพิ่นมาสิพาไปตลาดแดงอีกชื่อของยังบ่ครบเพิ่นว่า
ยัง
ได้นั่งตากแดดไปอีกแล้วเพิ่น
เนาะ
จะว่าแน่หนักขาวอยู่บ่
หาจะนะโยไปตักอีกเรื่อยๆกว่า <laughs> ขาวอยู่เนาะ
อัน FC เม่นว่าป้าจอยกับสะท้องใช้ครีมยังคือหน้าขาวแท้มันบ่แม่นพี่น้องเลยผมแดงนะมันเฮ็ดคือหน้าขาวมันเบิ่งตัวจริงกว่าสิจำได้บ่
<laughs> แม่นว่าป้าจอยดิ
แม่นว่าป้าจอยบ่ได้ค่ะโอ้ยเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเพิ่นเม่นกันมาว่าคือหน้าขาวใส่ครีมกันป้าจอยคือสิบ่ไล่พี่น้องเอ้ยปากบ่แดงบ่มีแรงเดิน
เนาะ
เข้าก็ได้มือหนึง
แม่น
เพื่อจะซื้อสติ๊กแท่งน้อยๆพี่น้องเอ้ยก็ประมาณ20 21,000แท่งเนาะก็บ่ได้แพงหรอกแต่ก็ถ้าก็คือว่ามั่นใจแล้วนะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าหยังเนาะ
บ่ทาบ่ทา
ของคนแบบ
ทาบ่ทาคือหน้าจืดเนาะ
โดยแต่ละคนเนาะอันนี้ก็ห้ามบ่ได้พี่น้องเลยแต่ป้าจอยนี่มักชุดหัวใจเลยพี่น้องเลยวิสติกนะอย่าว่าจังใดก็ว่าได้
ว่าบ่ แม่นเด้อ สิห้องอะไรหน้าปากแดงก็ได้บ่
โดยแบบว่าจักสิว่าจังใดมัก
เหมือนคำขาดได้ค่ะก็มั่นใจแม่นบ่
ไปตลาดนี่แนมบ่มีเงินกระโดดใส่
จะมักสีใดสุด
สีแบบว่าแดงๆช้ำๆอะนะ
แดงก้อนเลือดบ่คนห้องแดงก้อนเลือด
ก้อนเลือดอยากช้ำๆนะ
แม่น
มักชีวิตจิตใจแต่ว่าลุงบุญกับบ่ได้มักได้ที่ป้าจอยทาแต่ป้าจอยมักเองพี่น้องเลย
แม่น
คล้ายๆว่าสิว่าจังใดคนเฮามันก็บ่คือกันเนาะแบบจิตใจของแต่ละคนก็บ่คือกันพี่น้องเลย
แม่นอยู่
คือกัน แต่ว่าป้าจอยนี่มักสุดๆเลย <laughs> โดย
ว่าแล้วเนาะ
พี่น้อง
ถ้าบ่ได้ทาก็คือขาดความมั่นใจเนาะ
โดย อิ่มแล้วคักอิ่มแน่ละบ่
คักแล้ว
แซ่บอยู่บ่เจ้าว่า
โอ้ย ให้ข่อยเว้าดุหลาย
ย้ำได้ข่อย
แซ่บ
<laughs> ย่านเสียหน้าเนาะ
เดี๋ยวบุญเดี๋ยวศีลชุมเจ้าเฮ็ดขายก็ได้ได้นี่นะ
โดย
เฮ็ดข้าวปุ้นขายนะ
เฮ็ดขายบ่คุ้มหรอกเธอ
แม่น
ของแพง
ของแพง
จักเฮาสิไปเอาอีหยังเนาะน้ำนี่ก็
คนซื้อ คนซื้ออยากได้หลายเนาะ
2 ล้านปลาย แล้วก็ซื้อเส้นอีกบาดนี้
แม่นอยู่ หยังก็แพง
ขายแฮงเฮาก็บ่ได้ บาดนี้เฮาสิไปขายถ้วยละ 10,000 นี่ก็หมู่ก็ว่าแพงแน่แหละ
แม่นแม่น
ปุ้นนะ บ้านเฮาน่ะเนาะ
หากบ่ เพิ่นก็บ่ว่าได้ซุมื้อนี้ เพราะว่ามันตามเรทเงินเด้ ตามของพร้อม
ขึ้นๆลงๆ
แม่น นี่คือ 500,000 บ่ 500,000 ปลายบ่
ที่ป้าจอยไปแลก
ได้เท่าไหร่
แต่เอากีบไปแลกบาทนี่ 500,000 ปลาย 500,000 กับ 2,000 หรือว่า 2,000 แหละพี่น้อง ว่าง่ายๆจ้ะ 2,000 หรือว่า 1,000 นี่แหละปลายมันนะ ถ้าว่าบาทซื้อกีบกะได้เท่าไหร่สะทอง ได้ 498
498
498 แต่ป้าจอยนะซื้อทุกเดือน
ซื้อทุกเดือนบ่เจ้า
ซื้อใช้หนี้ แม่น ซื้อใช้หนี้แทนหนี้ป้าจอยแน่ ทุกเงินเดือนลุงบุญออก ป้าจอยก็สิไปซื้อละ 500,000
20 ล้านนี่ได้ 20 ล้านได้บ่ เท่าไหร่วะจัก
20 ล้าน 40,000
20 ล้านได้ 40,000 บ่
แต่ก็บ่เคยฮอด บ่ฮอด 20 ล้านดอก ก็บ่เคยแลกไปฮอด 20 ล้านดอกพี่น้อง
14 15 ได้ติ
14 15
พอได้ใช้หนี้
แต่ละเดือน จ่งไว้ให้เจ้าของกินแน่ เล็กๆน้อยๆนะ แบบเฮาซื้อไปให้แป้งนัวแน่
แม่นอยู่
เสียบ้านนำเมืองน่ะพี่น้องเอ้ย เว้าแล้วก็ประกันภัยยังบ่ทันได้ไปเสียอยู่
ยังคือกัน ข่อยก็ยังทันได้เสียคือกัน
โดย
พุ้นแหละ
ยังบ่ทันได้
สะสมอยู่ สะสมไว้ก่อน ไปเสียทีเดียวเลย
โดย
เออ
ยังอยู่จังหวะ
เจ้ายังบ่ได้เสีย ข่อยก็ยังบ่ได้เสียคือกัน
โดย
ยังบ่ได้เสีย
เงินกับผู้ดีเจ้ามามอบให้กับไปดิ้นบุญสองคืนเลย
คืออันนี้สั่น บุญธาตุเด้ บ่ได้ไปบ่
ธาตุนี่ก็
ธาตุในห้างบ่
สิดอยเข่านะ
ดอยเข่าบ่
เขาเสาะ
ข่อยบ่มีช่างมื้อนี้ บ่มีของขวัญหยังมามอบให้มื้อนี้นะ มากินข้าวปุ้นมื้อนี้นะ
มาซิมเนาะ มาซิมน้ำข้าวปุ้น ป้าจอยก็บ่ได้ว่าหยังพี่น้องเอ้ย
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นกินข้าวปุ้นนะพี่น้อง
โดย มาดิ้นมาหัวไล่พี่น้องเอ้ย ถ้ามื้อใดป้าจอยอยู่เฮือนเนาะ ลางมื้อสาวทองเพิ่นก็สิตำบักหุ่งอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อใดมาหลายๆนะ มื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้มีเวียกพี่น้องเอ้ย สิไปซื้อของมาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นให้มันเรียบร้อยนะพี่น้องเอ้ย
แม่น
แล้วแต่ว่ายังบ่ครบ สาวทองมาก็เลยสิไปจัดการ ถ้าว่าบ่ได้ไปไสก็จุ่มแซวกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย
นี่ก็ 4 โมงแล้วเนาะ 4 โมงจะ 3 โมงแล้วเนาะ
เดี๋ยวนี้บ่
เออ จะ 3 โมงแล้ว
ไวเนาะ
ไว
ไปตลาดเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นข้าวเดียวพี่น้องไง
เพื่อไป
ยังบ่ทันได้นั่งเซาเมื่อย ยังสิค่ำเลย
จุเจ้าไปนี่บ่ มอเตอร์ไซค์บ่
มอเตอร์ไซค์
เออ คิดว่าไปรถนี่ คิดว่าพาไอ้
แต่ก็ยังบ่ได้แล้วได้ มื้ออื่นนี่จุ่มข่อยก็ต้องตื่นแต่เช้าๆอีกแล้ว หั่นผักนี่ มื้ออื่นนี่ ยังบ่ทันแล้ว ถ้าหันแม่นเลย ยังมันแหละ
แม่นอยู่แล้ว แดดดีแล้วนะนี่ ป้าบ่ได้กะ เอ้ย บ่เรื่องหัวเจ้ากันเนาะ ป้าเตอเซ่นี่ เพิ่นบ่ได้แบ่งกันให้บ่
แบ่งแล้ว
แบ่งแน่
นี่คือแบ่งแล้ว
แบ่งแล้วบ่นี่นะ
โดย
ทางนี้ซะ ทางนี้ก็แบ่งแล้ว
แบ่งแล้ว
เออ อันลักเลยบ่ ไส บ่ได้มีลักบ่
ซื้อวันหัน
เออ
ซื้อลักเสาไฟฟ้าก็ได้
เออ ตอนนี้ เออ ได้กว้างเติบซั่นเนาะ แต่กะมันก็สิแคบตรงนั้นเนาะ เพิ่นไปหัน
โดย แคบ เพิ่นยังทันได้เคลียร์
เออ ยังบ่ได้เคลียร์บ่
แม่น ยังทันได้เคลียร์ เคลียร์แต่ว่าเฮือนสองหลังนี่ หลังนี่
คำสิเคลียร์ก็ให้มันตรงกำแพงแน่เนาะ เข้ามาเนาะ โดย เออ แม่นอยู่
รถใหญ่เที่ยวบ่ได้พี่น้อง
แม่น ที่จริงอันนี้เลยเพิ่นเอาเองบ่ ขัวเพิ่นยับลงมาเองบ่
แม่น เพิ่นยับเลยลงมาเลย เลยแดนน่ะ แดนอยู่บ่อนน่ะ ยับอีกได้ เพิ่นยับหัวมาเลยแดนอีก
ที่จริง
ลักทางน่ะ เพิ่นยับลักทางออกมาอีก ลักอยู่ในพุ้นนะ จริงๆ นี่เฮาต้องเฮ็ดลักนี่ ลักเฮาต้องเข้าไปอีกแม่นบ่
แม่น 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 แม่น
ประมาณนั้น
โย คำว่าเคลียร์ก็เซิงกำแพงกับไอ้เฮือนเพิ่นเลยนะเนาะ เสียงเข้ามาเลยนะนี่
นี่น่ะมันแคบ
แม่น แคบหั้นแหละเนาะ
ยากบัดนี้นั่น ข่อยว่าสิเมี้ยนปลูกต้นไม้อันนี้นะ
เออ แล้วก็
เพิ่นเลยสั่งให้ทุบ
ทุบ
เบิดสิทธิ์เลยข่อยก็ได้นะ กล้าเรียบเมี้ยนข่อยแว่อยู่เท่านั้นแหละ
ไล่ดอกหั่นกะ โดย พอได้อวยรถเข้าออกเนาะ
นั่นก็จักว่าสิได้โกนจัก เฮือนป้าจ้อยก็ฮกแน่ อย่าไปจี้ได้ ป้าจ้อย
โอ้ย เฮือนข่อยยังฮก
เนี่ยมันแห้งนะ ป้าจ้อยจะไปจูดไปหยังเลย
ค่าสร้างมาเฮ็ดนี่เฮือนยังฮก เฮือนข่อยน่ะ
งามเมืองเฮือนน่ะ โห ฮกเฮือนป้าจ้อยว่าบ่ได้เด้
บ่ บ่ บ่มีไผว่า
โดย
ว่ามากะได้ยินอยู่ หะกะขอจูดน้ำดังเพิ่นติมาก็ได้
แม่น เพราะว่าปื้นมันบ่แห้ง แต่ว่าเฮาจูดกะบ่ไหม้พี่น้อง
แม่น ไม้มันยังดิบอยู่อะ
ฝนตกมื้อนั้นนะ เลยบ่ได้จูด รอให้แห้ง บัดพอกลางคืนมาบัดลม ป้าจ้อยบัดย้าน
เบิ่งในเฮือนข่อยเดี๋ยวนี้นะ เมี้ยนก็บ่เมี้ยน นอกจากเฮือนสิแล้ว เฮือนครัวสิแล้ว สิเป็นเฮือนเป็นซาน
เจ้ายังว่าสิมีเฮือนครัวเนาะ
เออ ได้แล้ว
ข่อยดีใจ จักยามใด บ่เว้าแล้ว บ่เว้า บ่เว้า
อุ้ย ข่อยกะได้ทั้งผู้ใหญ่จ้อยเลยข่อยก็ได้ โดย คำมีผู้ใหญ่กะ
ดีใจนำเนาะ
ยังโดดขึ้นโดดลงอยู่ได้กับห้องน้ำก็ได้ จักผู้ใดขาสิหักปากสิแตก <laughs> เพราะว่าหาเอาดินห้องเลยเนาะ
ก็ดีใจนะ
เออ สิไปแล้วบ่สาวทอง อ่ะ สาวเนาะ โอเค สาวเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่สาวทองก็สิไปตลาดแลงแหละ แม่น้องเปลวก็สิได้เมือแน่เนาะ
บ่แม่นว่าไล่
แม่น เพิ่นมีเวียก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ถ้าเฮาบ่เฮ็ดก็บ่ได้
หน้าที่ของสาวทองนี่แหละ ว่าเฮารับปากเพิ่นแล้วเฮาต้องเฮ็ดให้
แม่น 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 มื้ออื่นก็ลุยต่อ
เฮ็ดให้ดีที่สุดแล้วก็เฮ็ดให้มันแซ่บที่สุด
เออ แต่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
บอกแล้วกว้างเนาะ
สำหรับวันนี้แม่น้องเปลวก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะที่ให้กำลังใจมาตลอด อ่ะ สบายดี
สบายดี
สบายดีลูก
สบายดี